สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจเซ็นเซอร์ถอยแบบไม่เจาะกันชนนะครับ วันนี้ผมทำคลิปอีกหนึ่งตัวมาให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้มีเป็นงานยอดนิยมของทางร้านเราอะนะครับ ก็คือลูกค้า All New Mazda CX-30 นะครับ นำรถเข้ามาติดตั้งตัวราวแร็คหลังคาตรงรุ่นนะครับ กับทางร้านเราอะนะครับ อย่างคันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดตั้งราวแร็คหลังคาตัว Signature Style ตัวสีดำเงาอะนะครับ อันนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมพามารีวิวผลงานกันนิดนึงนะครับว่า ติดตั้งเสร็จแล้วสวยงามแค่ไหนนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยก็คือลูกค้าเลือกใช้ตัว สีดำเงาอะนะครับ ตัว Signature Style นะครับ ผมให้ดูนิดนึงว่างานของเราเนี่ยเป็นงานตรงรุ่นนะครับนำเข้ามาจากทางไต้หวันนะครับ งานติดตั้งเนี่ยไม่ต้องเจาะรถเลยนะครับ ก็คือ สามารถใส่แล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ดูผลงานนิดนึงนะครับ ความเงาของสีนะครับ ว่ามันเรียบสวยแค่ไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็งานของทางร้านนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็คือราวแร็คหลังคาตรงรุ่นนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางร้านเองเนี่ยมี สินค้าตัวราวแร็คหลังคาตรงรุ่นเนี่ยอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น All New Mazda CX-30 นะครับ All New Mazda CX-3 นะครับ All New Mazda CX-5 แล้วก็ All New Honda CRV Gen 5 นะครับ โดยที่สินค้าเนี่ยทางร้านเรามีอยู่ด้วยกัน 2 สีนะครับ ก็คืออันแรกก็คือสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็เป็นสีเงินนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะครับ หรือว่าแมทกับตัวสีของรถนะครับ ว่าจะเป็นสีดำเงาหรือสีเงินเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับ โดยที่ราคาเนี่ยตัวสีดำเงาอย่างนี้นะครับ เป็นแบบสีดำเงาสวยๆแบบนี้ก็คืออยู่ที่แค่ 5,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเทียบกับทางศูนย์เนี่ยปกติศูนย์ บริการรถยนต์ก็ถ้าเอาราวแร็คแบบนี้มาติดตั้งให้ลูกค้าราคาก็อยู่ที่ 17,000 18,000นะครับ ของทางร้านเราราคาจับต้องได้นะครับ อยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสีเงินนะครับ สีเงินเนี่ยจะอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยรวมติดตั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ หรือสะดวกขับเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยผมติดตั้งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ เรามีคลิปวิธีการติดตั้งของแต่ละรุ่นให้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ขันน็อตใส่ได้เลยไม่ยากเลยนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ แฟนเพจ Facebook นะครับเซ็นเซอร์ถอยแบบไม่เจาะกันชนนะครับ หรือว่า inbox เข้ามาถามในเพจได้นะครับ หรือว่าติดต่อมาได้ที่เบอร์ 085-047-5312 นะครับ หรือว่าติดต่อมาที่ Line แอดนะครับ @parking_sensor นะครับ @parking_sensor นะครับ ทีมงานพร้อมบริการนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ติดก็ไม่มีปัญหานะครับ สอบถามข้อมูลกันได้ มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับ